มดข่าวพาเพลิน สวัสดีค่ะ รับฟังข่าวสดๆ กับมดข่าวพาเพลินนะคะทุกคน พระนครศรีอยุธยาใกล้วันหวยออก ชาวบ้านคึกคักแห่ไหว้สิ่งศักดิ์สิทธิ์ พร้อมส่องตัวเลขอ่างน้ำมนต์ฤๅษีเณร พิธีเลขโสรสรตะ หวังมีโชคลาภค่ะ 13 ธันวาคม 2565 ที่อาสมฤๅษีเณรธาตุพุทธคุณ หมู่ที่ 4 ตำบลโพแตง อำเภอบางไทร จังหวัดพระนครศรีอยุธยา บรรดาช่วงของวันก่อนหวยออกจะพบว่ามีประชาชนแวะเวียนมากราบไหว้ท้าวเวสสุวรรณปางก้าวหน้าสูง 16 เมตรนะคะ พ่อปู่ฤาษีพรหมเมธองค์ใหญ่ที่สุดในโลก กุมารทองเจ้าสัวเฮง เจ้าแม่ตะเคียน พระพิฆเนศ และก็สิ่งต่างๆ ภายในอาสม เพื่อที่จะขอพรขอโชคขอลาภ เพื่อความเป็นสิริมงคล พร้อมลงหน้าทองเจิมเส้นวาสนา เจิมกระเป๋า เจิมเคสโทรศัพท์มือถือด้วยค่ะ ส่วนบริเวณที่ศาลบุญช่วย หน้าพ่อปู่ฤาษีพรหมเมธนะคะ ซึ่งเป็นจุดสำคัญหลายคนต้องแวะเวียนเข้าไปส่องหาตัวเลขที่อ่างน้ำมนต์ พร้อมทั้งถ่ายภาพในหลายมุมจากหยดน้ำตาเทียนสีแดงด้วยค่ะ ปรากฏเห็นเป็นตัวเลขชัดเจนนะคะ เลข 0 1 2 6 7 และ 8 ค่ะ ตัวเลขดังกล่าวนะคะ ลอยจับกลุ่มกันเป็นตัวเลข 26 618 แล้วก็ 0 นะคะ ซึ่งตัวเลขดังกล่าวเกิดจากอาจารย์ฤาษีเณรธาตุพุทธคุณทำพิธีจรดตัวเลขเรียกว่าเลขโสรสรตะค่ะ ซึ่งเป็นพิธีกรรมทางโบราณนะคะ จากการสอบถามนางสาววรัญญา อายุ 28 ปี เดินทางมาจากนิคมอุตสาหกรรมโรจนะนะคะ กล่าวว่าเพิ่งผ่านที่นี่เป็นครั้งแรกค่ะ เพื่อที่จะมาไหว้ท้าวเวสสุวรรณ ค้นหาจาก Google ที่อาสมน่าสนใจก็เลยมาไหว้ รู้สึกว่าที่นี่สวยงามค่ะ ทางนี้เป็นเพียงความเชื่อส่วนบุคคลเท่านั้นนะคะ โปรดใช้วิจารณญาณในการรับชมแล้วก็รับฟัง ขอขอบคุณข้อมูลจากข่าวสดค่ะ